ร้านอาหารทะเลที่ไม่ได้อยู่ติดทะเล แต่ได้กินจะติดใจ มาจ้า ครัวซีฟู๊ดท่าศาลา ต้มยำทะเลน้ำข้น แกงกะทิปลาดุกทะเล ปลากระพงทอดน้ำปลา ปลาหมึกไข่ทอดกระเทียม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมากๆ ตามด้วยต้มยำทะเลน้ำกลมกล่อมแซ่บมากๆ กุ้งตัวโตๆ สดๆ หวานอร่อย ได้กินแล้วฟินมากๆ ด้วยปลากระพงทอด เป็นครั้งแรกที่มาทาน แม่แหวน รวมถึงสมาชิกในครอบครัว ติดใจในรสชาติ กินกับข้าวหอมมะลิ ข้าวสวยร้อนๆ มีเติมจานที่สองแล้วจ้า ต้นกล้าบอกว่า มาครั้งนี้ครั้งแรก แม่ต้องพาต้นกล้ามาอีกนะ ต้นกล้าชอบมาก โดยเฉพาะปลาหมึกไข่ทอดกระเทียม เห็นพี่กล้ากินแล้วมีความสุขเลย ที่นี่ยังมีขนมกินเล่นแถมแบบนี้ด้วย เจอเชฟและเจ้าของแล้วค่ะ ป้าเขียดแวะมาทักทายลูกค้าถึงโต๊ะน่ารักเลยทีเดียว เพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหาร้านซีฟู้ดในตัวเมืองท่าศาลา แนะนำที่นี่ ครัวซีฟู๊ดท่าศาลา รับรองไม่ผิดหวัง